สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่อง Wandi กับสิ่งรอบตัว วันนี้ ตอนบ่ายนอกบ้านฝนตก หลังจากทำงาน บ้านหลายอย่างละ เรามานั่งพัก ดื่มกาแฟ กับขนม หวาน อร่อย ซื้อมาเพื่อนไม่ได้ทำ ซื้อเข้ามา น่ากินไหม มากินด้วยกัน นั่งพัก ดื่มกาแฟกินขนม น่าอร่อย แต่เรากินก็ไม่หมดอันสักที ยังมากก็ครึ่งอัน อันนี้ แอปเปิ้ล ข้างบน แล้วก็เป็นน้ำตาล ส่วนอันนี้สอดไส้ จะเป็น ช็อกโกแลต ส่วนอันนี้จะเป็นนูตข้างบน ถั่ว ถั่วข้างบน ถั่วรอบ โอเค ได้เวลาพัก ดื่มกาแฟกินขนมหวาน สวัสดีจ้า แล้วค่อยเจอกันใหม่ พักก่อน